เนี่ย เจน นักเรียนม.ปลาย เรียบร้อยซะที่ไหน กล้าแสดงออก แล้วก็เป็น
วันนี้มาเต้นตามเทรนด์ซะหน่อย ถ้าอยากให้เมญ่าเต้นแรงกว่านี้กดหัวใจมารัวๆเลย
FC พี่เมย่า ใช่ เจนเต้นลง TikTok ผ่านไปไม่กี่วัน ดูยอดไลค์กับคอมเมนต์ดิ เยอะกว่าที่เจนตั้งแคปชั่นไว้อีก
สวัสดีค่ะทุกคน
แต่ว่า
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาไลฟ์ชิวๆนะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย กินแล้วค่ะกินข้าวแล้ว เฮ้ย ทำไมคนเข้ามาดูเยอะจังอะ
เฮ้ยจริงด้วยเยอะมา
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ก โอ้ เฮ้ย
ทำไมเงียบอ่ะ
เฮ้ยดูคอมเมนต์
อ๋อทำไมพิมพ์แบบนั้นวะไม่ต้องอ่าน
เฮ้ย ทำไมมันมีแต่คอมเมนต์แบบนั้นอ่ะ
เออ คนพิมพ์มันพิมพ์ไม่คิดเว้ยอย่าไปสนใจ
เจนนี่แกไปทำอะไรมาหรือเปล่า เจน เจนแกอย่าร้อง ไม่เป็นไรนะ
ไม่เข้าใจเลยว่าเราผิดอะไรอะ
เจนแกฟังนะเว้ยแกไม่ได้ผิดเลยแกแค่ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและแกก็ทำมันออกมาได้ดีมากๆด้วยถ้าจะมีคนผิดก็คือคนที่มาคอมเมนต์แบบนั้นเขาใช้คำพูดใจร้ายกับแกมากๆโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าแกมานั่งคิดมากแบบเนี้ย เข้าใจไหมยังมีคนที่รักแกอีกเยอะมาก
ไอ้เจน เรื่องพวกเนี้ยมันจะผ่านไปนะเว้ยแกมีพวกเรา แกเก่งมาก
กอดกันกอดกัน
แกไม่ผิดเลย ขอบคุณพวกแกเว้ย บ๊ายบาย วันนี้เข้ากับอะไรนะ
แกงเผ็ดอะไรสักอย่างเออเจนไปกินข้าวกัน
ไปเจน
วันนี้มีแกงเผ็ด
เราต้องโดน